สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อนางสาวนิสารัตน์ลุ่งธานีเป็นประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านวังพระเคียนค่ะ
หนูชื่อนางสาวเจนจิราส่งแสง เป็นเลขานุการสภานักเรียนโรงเรียนบ้านวังพระเคียนค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนมานำเสนอโมเดล วังโมเดล เกี่ยวกับการขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ
และพร้อมกันนี้เราจะมารีวิวห้องน้ำตามหลักห้าสที่สพฐได้กำหนดด้วยค่ะ
ค่ะ วังโมเดลประกอบด้วย W คือ Work Shift เวรทำความสะอาดค่ะ การกำหนดทีมผู้รับผิดชอบเวรทำความสะอาดในตอนเช้า โดยจะมีน้องๆ ป หก เป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้ค่ะ
A คือ Assessment การตรวจเช็คความเรียบร้อย โดยมีทีมสภานักเรียนโรงเรียนบ้านวังพระเคียน เป็นคนตรวจเช็คความสะอาดและความเรียบร้อยของเขตพื้นที่นี้ค่ะ
N คือ Notification มีการรายงานหน้าแถวทุกเช้า เพื่อให้ทุกคนทราบหากกรณีที่ไม่สะอาดหรือไม่เรียบร้อย ให้ผู้รับผิดชอบดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนเข้าเรียน
Good Hygiene Maintenance คือการรักษาสุขลักษณะอย่างต่อเนื่อง ปลูกฝังนิสัยการรักษาความสะอาดในการใช้ห้องน้ำอย่างถูกสุขลักษณะ และโรงเรียนยังมีมาตรการเพิ่มเติม เช่น การมอบหมายให้นักการภารโรงดูแลรักษาความสะอาดด้วยเช่นกัน
จากวังโมเดล การขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุขของโรงเรียนบ้านวังพระเคียน ส่งผลให้โรงเรียนมีห้องน้ำตามหลัก ห้าส ดังนี้ค่ะ
สะอาด คือความรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วมและอ่างล้างมือ โดยให้มีพื้นที่ในห้องน้ำทั้งภายในและภายนอกแห้งอยู่ตลอดเวลา มีกลิ่นหอมน่าใช้
สะดวก คือซ่อมแซมปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในห้องน้ำ เช่น สายฉีดน้ำใหม่ เปลี่ยนจากโถนั่งแบบราด เป็นโถนั่งแบบกดราด เพื่อให้ใช้งานได้สะดวกและอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน
สบาย คือมีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟจะส่องสว่างทั้งภายในและภายนอกให้เพียงพอและปลอดภัยค่ะ
สุขลักษณะคือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศที่น่าใช้ มีอ่างล้างมือหน้าห้องน้ำเพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ
สวยงาม โรงเรียนมีการจัดการทางกายภาพทั้งภายในและภายนอก เช่น มีการทาสีห้องน้ำใหม่ มีป้ายต่างๆ เพื่อสื่อสารให้ผู้ใช้เข้าใจและเกิดความประทับใจค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการที่กำหนดให้มีนโยบายสุขาดีมีความสุขทำให้พวกเราได้ใช้ห้องน้ำดีๆ และพวกเรามีความสุขสบายใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ